เราจะมาทำ pizzoccheri กันนะคะ เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ตัว noodle มันนะคะ หมูจะไปต้มก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาใส่กับมันฝรั่งนะคะ ไปดูกันเลย เป็นเป็นคล้ายๆโฮลวีตนะ เป็น integral integral integrale ดูกันนะคะว่าหน้าตาออกมาจะเป็นอย่างไร นี่แล้วนะคะ มันจะเป็นคล้ายๆกับอย่างเงี้ยเห็นปะ อร่อยนะคะ รสชาติดีเลย หงจะไปต้มแล้วนะคะ ต้มพร้อมกับมันฝรั่งเลยนะคะ เป็นของทางอิตาเลียนน่ะ ลองดู เด็กๆชอบกินอร่อย อร่อยกันอร่อยกันโอเค <coughs> เราต้มพร้อมกับมันฝรั่งนะคะ <coughs> มันฝรั่งใส่เลยนะ <coughs> ต้มพร้อมกันไปเลยนะคะ จะได้สุกพร้อมๆกันโอเค ดูนะคะ ไอ้ไอ้เส้นเนี้ย ไอ้พิซซ่าคอรี่มันจะเป็นเหมือน คล้ายๆเผือกหรืออะไรไม่รู้เป็นเม็ดๆเห็นปะ แต่อร่อยนะคะ กินแล้วมีรส เหนียวๆหน่อยเนาะ เสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวผมจะใส่พร้อมกับชีสนะคะ ชีสมัสคาโปเน่กับคอนโซล่าเนาะ มาดูนะคะ เมนูวันนี้ที่เราจะกินนะคะ นอกจากมีพิซซ่าคอรี่แล้วก็จะมีสลัดนะคะ สลัดก็ธรรมดา มีสลัดตัวนี้นะคะ บราซิเลียนา แล้วก็ tomato มะเขือนะคะ olive แล้วผมก็ใส่ข้าวโพดลงไปด้วยนะคะ เสร็จเราก็จะมีตัวมอสซาเรลล่าชีสนะคะ กินกับ tomato นี่แหละค่ะ เมนูวันนี้นะคะ หน้าตาหลังจากที่เราผสมตัว dressing เข้าไปแล้ว อันนี้ใส่ง่ายๆ ใส่เกลือพริกไทย น้ำมันมะกอก แล้วก็ apple acid นะคะ แค่นี้เองนะคะ ส่วนตัวนี้หงก็ใส่แค่ เห็นไหมคะ เกลือพริกไทย น้ำมันมะกอกแค่นี้เองก็กินได้แล้วนะคะ นี่เอง ซอสนะคะ หงเอาชีสนะคะ ใส่ไปในหม้อแล้วก็ใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ ให้มันพอละลายแล้วทำตัวเป็นซอสนะคะ ให้มันละลายนะคะ ถ้าอยากได้ความเข้มข้นใส่ครีมก็ได้นะคะ ผมว่ามันเข้มไปแล้ว เพราะชีสตัวนี้มันจะรุนแรงนิดนึง รอมันละลายนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาตัวนูโดลกับมันฝรั่งใส่นะคะ ใส่พาร์เมซานชีสเพิ่มไปด้วยก็ได้นะคะ เพิ่มความเข้มข้นนิด หน้าตาชีสมันจะมีแบบนี้ขึ้นมาเลย กอร์กอนโซล่า คนที่กินอาหารอิตาเลียนน่าจะเคยได้ยินนะ กอร์กอนโซล่าชีส โอเค เดี๋ยวใส่พาร์เมซานเพิ่มนิดนึง ใส่พาร์เมซานชีสลงไปหน่อยนะคะ มันก็จะข้นขึ้นโดยอัตโนมัติ ปิดไฟได้เลยนะคะ มันร้อนแล้ว แล้วเดี๋ยวผมจะใส่ นะคะความเข้มข้นของชีส แล้วเดี๋ยวเราจะใส่นูโดลลงไปค่ะ เส้น กับมันฝรั่งนะคะ ลงไปในซอสแล้วนะคะ เอาไปคลุกเคล้ากับซอสนะคะ บอกว่าอันนี้อร่อยมากเลยนะ นะคะ แล้วก็มีมันฝรั่งด้วย เข้ากันแล้วเดี๋ยวเราจะใส่จานเลยนะคะ
นี่นะคะหน้าตามันเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากที่ทำการคลุกเคล้ากับชีสเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวพิซซ่าคอรี่ กับตัวมันฝรั่งก็จะเข้าเนื้อกันอย่าง น่ากินเลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่จานอย่างนี้ค่ะ แล้วถ้าคนที่ชอบเพิ่มชีสมากๆก็ใส่พาร์เมซานชีสเพิ่มเข้าไปได้นะคะ นี่แหละค่ะเป็นเมนูวันนี้นะคะที่ เวลาอยู่ที่อิตาลีนะคะ เราก็กินเมนูประมาณนี้ค่ะ เป็นเมนูอาหารกลางวันนะคะ มีตัวมอสซาเรลล่า โทมาเติลกับมะเขือเทศกินนะคะ แล้วก็สลัด กินกับขนมปังเท่านั้นเองนะคะ ง่ายได้มากเลยและอร่อยมากด้วยค่ะ